ทองปีนี้ขึ้น
ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งปีไม่มีลบเลยฮะคุณกีตาร์แต่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยแตกต่างจากทองคำโดยสิ้นเชิงครับเพราะไม่มีบวกเลยครับปีนี้ ถ้าเรามองธีมลงทุนใหญ่ๆของตลาดหุ้นไทยมันมีอะไร สิ่งที่อันเห็นชัดขึ้นเลยนะคุณกีตาร์และอันเชื่อว่าอันเนี้ยจะทำให้นักลงทุนที่ลงทุนในหุ้นไทยเนี่ยยังมีกำลังใจที่จะลงทุนต่อไป ก็คือเรื่องของเงินปันผล คือในปีหน้าเนี่ยอันเชื่อว่าสุดท้ายแล้วถ้าเทคทั่วโลกมันเกิดการจบรอบ ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ตลาดหุ้นทั่วโลกเปลี่ยนมาเล่น value play SET Index ก็จะกลับเข้ามาสู่เรดาร์ของนักลงทุนทั่วโลกอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่าบรรยากาศโดยรวมมันอาจจะไม่เอื้อต่อไทยสักเท่าไหร่นัก เพราะว่ามันยังเป็นหุ้นเทคที่ผลักดันตลาดอยู่ แต่สิ่งที่อันเห็นชัดๆเลยหลังจากงบออกคืองบไตรมาสสาม bottom แล้ว ข้อที่สองก็คือกระแสเงินสดของบมจ.แข็งแกร่ง และก็กำลังจะตามมาด้วยการจ่ายเงินปันผลที่เพิ่มขึ้น
โลกการลงทุนกำลังเปลี่ยนไปเร็วกว่าที่เคย คำถามคือนักลงทุนจะอยู่รอดและชนะตลาดได้อย่างไร ทั้งหมดนี้อัดแน่นใน แปด Sessions เข้มข้นที่จะเปิดมุมมองใหม่ของเศรษฐกิจ เอ ไอ และหุ้นศักยภาพ สิบ เด้ง มาหาคำตอบในงาน Follow the Future พร้อมกับธีม Win the เอ ไอ Era Seize the Alpha Survive the Bubbles ที่จะพาคุณรู้ก่อน เห็นก่อน ลงทุนก่อน ต้องบอกว่าสภาวะตลาดตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่มีความผันผวนสูงนะคะพี่อั้นจากที่เจอ global sell off หนักๆ วันนี้เรากลับมาดีเป็น risk on mode กลับมาอีกแล้วนะคะ แต่ว่าถามมุมพี่อั้นก่อนนะคะ ว่าถูกขายหนักๆ ต่อเนื่องมาหลายช็อตในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย วันนี้ฟื้นแล้วเนี่ย ฟื้นจริงหรือเปล่าคะ
ครับ อันเชื่อว่าหุ้นกลุ่มเทคทั่วโลกเนี่ยน่าจะเป็นรอบของการฟื้นตัวแล้วนะครับ คือถ้าดูย้อนหลังสักประมาณสามปีที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ธีมของเรื่อง เอ ไอ ของเรื่องเทคนะฮะมันมีการ ผลักดันราคาหุ้นขึ้นมานะครับอันลองไปเก็บสถิติย้อนหลังนะคุณกีตาร์ว่าถ้าดูเอ่อสามปีที่ผ่านมานะครับเอ่ออาจจะไม่ใช่รูปนี้นะครับรูปนี้จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะแต่เดี๋ยวอันเล่าให้ฟังก่อนว่าถ้าไปดูย้อนหลังสามปีที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นเทคเวลามีปรับ
ค่ะ
ฐานลงนะคุณกีตาร์ มันไม่เคยปรับฐานลงมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันลงไปไกลกว่านั้น จะมีแค่ช่วงเดียวฮะที่มันลงเกิน
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันไหลลู่ลงมา ก็คือช่วงของเอ่อ ที่คุณทรัมป์ประกาศภาษี ถ้าจำกันได้ประกาศภาษี global tax ที่ทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยมันเกิดการเขย่านะครับ ตอนนั้นเนี่ย NASDAQ ลงเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็ฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้นะ ซึ่งเป็นรอบช่วงกลางปีที่ผ่านมาที่ถ้าใครไปซื้อตรง bottom เนี่ยก็ได้รอบใหญ่ทีเดียว นะครับแต่ว่าถ้าดูรอบอื่นๆที่ปรับฐานลงเนี่ยแต่ละรอบถ้ามันเกิด correction สัก สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็น healthy correction นะซึ่งรอบนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะเพราะว่าเซ็ตตัว NASDAQ เนี่ยปรับตัวลงมาจากบริเวณประมาณ สองหมื่นสี่พัน จุด นะครับแล้วก็ลงไปทำโลในรอบนี้เนี่ยสักประมาณใกล้ๆ สองหมื่นสองพัน จุด นั่นก็หมายความว่ามันปรับตัวลงมาจุดสองจุดของโลกรอบนี้เนี่ยเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ละ นะครับแล้วก็ฟื้นตัวนะฮะฟื้นตัวจากตัวงบ NVIDIA ที่เมื่อคืนออกมาดีกว่าคาดการณ์นะครับก็ต้องบอกว่า ออกมาดีทุกบรรทัดเลยฮะตั้งแต่หัว จดท้ายเลย นะครับรวมทั้งคุณเจนเซ่นเนี่ยก็ให้มุมมองที่ดีต่อภาพระยะถัดไปนะครับเพราะฉะนั้นคิดว่า
ค่ะ
หุ้นน่าจะฟื้นตัวได้ในช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับสำหรับหุ้นเทคอเมริกายังคงเป็น leader ของ กลุ่มทั่วโลกอยู่ แต่อย่างไรก็ตามนะฮะสิ่งที่นักลงทุนอาจจะ มีคำถามอยู่ว่ามันฟื้นตัวแบบนี้ มันจะทำ new high ได้ไหมปีนี้ ถูกไหมฮะเพราะรอบนี้ก่อนที่ตลาดจะปรับตัวลงมาเนี่ยมันทุกดัชนีของสหรัฐเนี่ยทำ all time high หมด นะครับเพราะฉะนั้นคิดว่าการฟื้นตัวเนี่ยจะเป็นการฟื้นตัวแบบลุ้น high เดิมหรือฟื้นตัวในกรอบสักที่จำกัดสักครึ่งหนึ่งของที่ลงมา คงต้องขึ้นอยู่กับว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยหรือเปล่า นะครับคือถ้าเฟดไม่ลดดอกเบี้ยเดือนธันวาอันเชื่อว่าตลาดหุ้นสหรัฐ น่าจะผ่าน new high ไปแล้วในปีนี้ นะครับแต่มีโอกาสต่อที่จะทำ new high ในปีหน้า นะครับเพราะว่าการลดดอกเบี้ยเนี่ย ก็ยังเกิดขึ้นอยู่เพียงแต่ว่าเลื่อนออกไปเท่านั้นเองนะครับดังนั้นแน่นอนนะครับสิ่งคำถามคำถามที่คุณกีตาร์ถามเนี่ยอันก็เลย rebound จะไปได้ไกลไม่ไกลคงต้องขึ้นอยู่กับเฟด
ค่ะ
ประกอบด้วยแต่แน่นอนการฟื้นตัวเกิดขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ถ้าก่อนหน้าเนี่ย อันเชื่อว่าคนก็อาจจะกังวลนิดนึงเนาะตอนที่ SoftBank เขามีการขาย NVIDIA ออกมา ใช่ไหมครับเอ่อแต่ว่าคุณบัฟเฟตก็มาช่วย save ตลาดเนาะหลังจากเข้าลงทุนใน Alphabet
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอันเชื่อว่าตอนนี้คนกล้าซื้อหุ้น tech นะครับเพราะว่าปรับฐานลงมาแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณก็น่าจะเป็นรอบที่ดีของการฟื้นตัวของหุ้น tech ได้ครับคุณกีตาร์
ค่ะ ทีนี้เรื่องเฟดก็เลยจะเป็นปัจจัยสำคัญนะคะ ถ้าดูจากพี่อั้นพูดมาเหมือนกับเป็นตัวชี้ชะตานะคะ ว่าลดดอกเบี้ยไม่ลดดอกเบี้ยแล้วมันจะมีผลไปถึงการขึ้นของตลาดหุ้นนะคะ ตอนนี้ถ้าจาก Fed Watch ทู เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เขามองว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยนะคะ
ครับ
มุมของพี่อั้นมองยังไงคะ นี่คือตลาดแค่ไม่เห็นข้อมูลในตอนนี้ เดี๋ยวตัวเลขออกมามันอาจจะเปลี่ยนไปหรือว่าเราหมดหวังแล้วจริงๆว่าเฟดจะลดดอกเบี้ย
อันคิดว่ายังไม่หมดหวังนะครับอันยังคิดว่าโอกาสยังก้ำกึ่งฮะคุณกีตาร์น่าจะสัก
ค่ะ
ห้าสิบ ห้าสิบ ละกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย จะหมดหวังหรือมีความหวังต่อเนี่ยขึ้นอยู่กับคืนนี้เลย เพราะคืนนี้เป็นคืนสำคัญที่จะมีการรายงานตัวเลข non farm payroll เดือนกันยา นะฮะที่ค้างคาอยู่ นะฮะหลังจาก government shutdown มันเกิดขึ้นเดือนตุลาเนี่ยอเมริกาเขาบอกว่าเขาไม่รายงานละ เขาจะ skip ไปเลยแล้วครั้งถัดไปก็จะเป็นเดือนพฤศจิแต่เดือนพฤศจิที่จะรายงานเนี่ยมันจะเกิดขึ้นหลังจากประชุมเฟด ไปแล้ว นะดังนั้นตัวเลขเดือนกันยาคืนนี้ ก็จะเป็นตัวกำหนดทิศทางเลยว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยไม่ลดดอกเบี้ยนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคณะกรรมการส่วนใหญ่โดยรวมเนี่ยแม้ว่าจะยังคงมีมุมมองที่ระมัดระวัง แต่สิ่งที่ แต่ละคนคิดเหมือนกันเนี่ยคือตอนนี้เขาให้ความสำคัญกับตลาดแรงงานเป็นลำดับที่หนึ่งเงินเฟ้อเป็นลำดับที่สองดังนั้นอันเชื่อว่าคืนนี้เดี๋ยวเราทราบผลเรื่องของตัวเลข non farm payroll เนี่ยมันจะเลือกทางแล้วคุณกีตาร์คือมันจะ
ค่ะ
ลงต่ำไปเลยหรือไม่มันก็จะดีดกลับมาที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งคืนนี้ตลาดก็คาดการไว้ที่เพิ่มขึ้นประมาณ ห้าหมื่น คนฮะ อันคิดว่าเขาก็เพิ่มคาดไว้ค่อนข้างสูงนะคุณกีตาร์ โดยส่วนตัวนะเอ่อแอบเทน้ำหนักไปว่าน่าจะออกมาต่ำกว่าคาดและโอกาสดีดกลับของ probability ในการลดดอกเบี้ยน่าจะน่าจะมีลุ้นเพิ่มขึ้นนะคุณกีตาร์
ค่ะงั้นถ้าโอกาสที่ดอกเบี้ยจะลดเนี่ยคือเราก็อาจจะเห็นหุ้นสหรัฐชุดอีกรอบ พวกหุ้นเทคเอ่อกลับมาเป็นขาขึ้นหรือว่าคือกลับมาสดใสอีกรอบไหมคะพี่อั้น
ใช่ครับถ้าลดดอกเบี้ยเนี่ยอันเชื่อว่าหุ้นเทค จะขึ้นได้ร้อนแรง ในช่วงที่เหลือของปีนี้ นะครับแต่ถ้าไม่ลดดอกเบี้ยอันคิดว่าขึ้นได้ระดับหนึ่งเช่นอาจจะไปสัก สองหมื่นสามพันห้าร้อยจุดสำหรับ
ค่ะ
NASDAQ แล้วอาจจะแกว่งข้างละ สาเหตุที่มองอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าถ้าไม่มีเรื่องดอกเบี้ยมาเป็นตัวช่วยหนุนเนี่ย อันเชื่อว่าพอเข้าสู่ช่วงปลายปีคุณคุณกีตาร์ปีเนี้ย นักลงทุนส่วนใหญ่ก็กำไร โดยเฉพาะยิ่งคนที่ลงทุนในอเมริกาใช่ไหมครับปีนี้ต้องบอกว่ารับเงินกันฉ่ำๆเลยครับคุณกีตาร์
ค่ะ
ยกเว้นแค่นักลงทุนที่ลงทุนในตลาดหุ้นไทยแหละที่อาจจะ ซึมเศร้านิดหนึ่งใช่ไหมฮะแต่พอมันเข้าสู่ปลายปีเนี่ยสิ่งที่มันมักจะเกิดขึ้นเลยนะฮะก็คือหนึ่ง คนอาจจะเลือกเก็บกำไร นะครับ Fund Manager ทั่วโลกก็อาจจะเลือกล็อกกำไรก่อนเพราะปีนี้ฉันไม่ต้องลุยอะไรมากละโบนัสฉันดีแน่นอน performance ฉันสวยขนาดนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีมีเรื่องของจิตวิทยาหมู่ว่าฉันเก็บกำไรก่อน เรื่องที่สองนะก็อาจจะเห็นการปรับมุมมองต่อปีหน้า นะครับว่าเช่นปีหน้าแม้ว่าฉันจะยังชอบเทคอยู่เนอะเพราะว่าเป็นหุ้นที่ยังมี growth ที่ดีแต่อันเชื่อว่า Fund Manager น่าจะมีเสียงที่แตกมากขึ้นฮะว่าปีหน้าเนี่ย การลงทุนในหุ้นที่เป็น value play เนอะพวกกลุ่ม healthcare กลุ่ม consumer staple หรือว่ากลุ่มพวกโรงไฟฟ้าในฝั่งอเมริกาที่เหมือนว่าจะได้ประโยชน์จาก เอ ไอ กับ Data Center นะหุ้นเหล่านี้มันจะเป็นหุ้นที่ได้รับการจัดสรรเม็ดเงินเพิ่มเติมในปีหน้าหรือเปล่า ดังนั้นก็กลายเป็นว่าในช่วงที่เหลือของปีเนี่ยอันเชื่อว่าครึ่งหลังธันวาเนี่ยมันเงียบอยู่ละเพราะว่าคนไป
ค่ะ
Jingle Bell กันหมดแล้วฮะคุณกีตาร์นั้นด้วยปรากฏการณ์ตรงเนี้ยการล็อกกำไรการเก็บ
ค่ะ
performance หรือว่าการ จัดสรรเงินลงทุนใหม่สำหรับปีหน้าเนี่ยจะทำให้เทคก็ไม่น่าจะไปไกลถ้าเฟดไม่ลดไม่ได้ลดดอกเบี้ยต่อนะครับ
โอเคค่ะ ส่วนปีหน้านะคะ Roadmap การลงทุนจะเป็นยังไงนะคะ แล้วธีมของการลงทุนควรที่จะเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวมาคุยกันต่อนะคะ แต่ว่ากีตาร์ขอตัดภาพกลับมาดูหุ้นไทยในช่วงที่เหลือของปีนี้นะคะ
ครับ
หุ้นไทยนี่แหละค่ะที่ เอ่อ สู้ชีวิตมากนะคะ ปีนี้พี่อั้นคะ หุ้นโลกเขา เอ่อ ขึ้นทำ all time high กัน ปีนี้ผลตอบแทนเราก็ยังติดลบนะคะ แถมตอนนี้เราก็ต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย ด้วย ผ่านช่วงประกาศงบ คิว สาม ไปแล้วนะคะ เอ่อ สภาพดูดีขึ้นบ้างหรือเปล่านะคะ แล้วก็ช่วงที่เหลือของปีเนี่ยมีโอกาสที่จะไหลกลับขึ้นไปอย่างน้อยก็ เอ่อ ทำ New High ของปีเนี่ยมีความเป็นไปได้ไหมคะ
ครับอ่าคำถามข้อที่หนึ่งอันคิดว่าหุ้นไทยกับงบไตรมาสสามเนี่ยเราผ่านจุดแย่ไปแล้ว
ค่ะ
ดังนั้นไตรมาสสี่เนี่ยอันคิดว่าดูดีขึ้นนะข้อที่สองจะขึ้นไปทำ new high ของปีไหมอันว่าอาจจะยากเพราะว่า high ของปีนี้มันอยู่สัก หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะฮะคุณกีตาร์
ค่ะ
นะฮะแต่แต่ถ้าจะกลับมายืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อย จุดหรือเปล่าอันคิดว่ามีโอกาสนะครับและอันขอฉายภาพนิดหนึ่งนะครับว่าปีนี้เขาจะเห็นได้ว่า SET Index เนี่ยนะครับปรับตัวลงตอนนี้ประมาณสัก แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคุณกีตาร์
ค่ะ
นะกราฟนี้อาจจะไม่ใช้เวลานานเนอะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวนักลงทุนดูแล้วสะเทือนใจนะฮะ <laughs> สิ่งที่แตกต่างนะคุณกีตาร์คุณกีตาร์เห็นทองไหมฮะทองปีนี้ขึ้น
ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งปีไม่มีลบเลยฮะคุณกีตาร์เห็นไหมฮะแท่งเขา
ค่ะ
กราฟเนี่ยมันคือบวกกับลบ year to date ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นใครลงทุนทองคำตั้งแต่ต้นปีไม่ว่าคุณซื้อช่วงเวลาไหนคุณกำไรหมดเพราะมันขึ้นตลอดมันมันไม่เคยติดลบเลยแต่สินทรัพย์อื่นๆนะชนิดอื่นๆมันยังมีแกว่งมีบวกมีลบใช่ไหมฮะแต่แต่หุ้นไทยเนี่ยแตกต่างจากทองคำโดยสิ้นเชิงครับเพราะไม่มีบวกเลยครับปีนี้
ค่ะ <chuckles> ลบตลอดปี
ใช่คือทั้งปีก็ลบตลอดปีแต่ว่าเอ่ออาจจะมีอีกเรื่องหนึ่งเนอะที่
ค่ะ
เราก็อาจจะพอจะภูมิใจได้เล็กน้อยฮะคุณกีตาร์ว่าปีนี้ถึงแม้เราจะลบสัก แปดจุดห้า ตอนนี้แต่ถ้าเทียบกับในภูมิภาคเนี่ยตอนนี้กลายเป็นว่าเราไม่ได้กิมบวยนะคุณกีตาร์
ค่ะ
คุณคุณกีตาร์รู้ไหมฮะใครกิมบวยอยู่ตอนนี้
ใครกินบ๊วยคะพี่อั้น
กินบวยอยู่คือฟิลิปปินส์ฮะคุณกีตาร์ฟิลิปปินส์ตอนนี้ลบอยู่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เนอะเพราะฉะนั้นว่าช่วงเหลือของปีเนี่ยเราก็คงจะลุ้นกันและกันว่าไทยจะหนีกิมบวยได้หรือเปล่าแต่อันคิดว่าก็มีโอกาสที่จะหนีกิมบวยได้นะเพราะว่าผลประกอบการไตรมาสสามที่ออกมาเนี่ยนะฮะออกมาทั้งหมดเนี่ยกำไรมันอยู่สัก
ค่ะ
สองหมื่นหกพัน นะครับลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับแต่ว่าโต ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year สาเหตุที่ลดลง Q on Q เนี่ยมันเกิดจาก seasonal effect นะฮะจากไตรมาสสองมาสามเนี่ยโดยปกติสามมักจะชะลอตัวลงเพราะเป็นหน้าฝนด้วยส่วน year on year ที่ปรับขึ้นเนี่ยนะครับมันเกิดจากเรื่องของเบสที่มันต่ำในปีที่แล้วนะครับ year on year ที่ขึ้นเนี่ยเราก็ไม่ได้มองว่าเป็นบวกเพราะว่าปีที่แล้วไตรมาสสามปีที่แล้วเนี่ยมันมีเรื่องของการตั้งสำรองของหุ้นในกลุ่มพลังงานทำให้กำไรมันผิดต่ำผิดปกตินะครับ โดยกลุ่มที่งบออกมาดีเนี่ยก็จะมี Automotive นะฮะ ไอ ซี ที นะ Electronic Finance แล้วก็ Bank นะครับแนวโน้มไตรมาสสี่ ผลประกอบการอันเชื่อว่าจะกลับมาโตทั้ง year on year และ Q on Q ฮะคุณกีตาร์ นะครับสาเหตุที่โต year on year เนี่ยเพราะว่าไตรมาสสี่ปีก่อนเนี่ยมีบริษัท จำนวนมากตั้งสำรองปิดงวด แต่ปีนี้น่าจะไม่ได้เกิดขึ้นเยอะ นะส่วน Q on Q จะดีขึ้นจากมาตรการกระตุ้นของภาครัฐฮะ เพราะไตรมาสสี่เนี่ยจะได้ประโยชน์ทั้งมาตรการคนละครึ่ง plus ใช่ไหมครับจะได้ประโยชน์ทั้งมาตรการหนุนการท่องเที่ยวทั้งเมืองหลักเมืองรองรวมทั้ง เป็น High Season ของธุรกิจพลังงานด้วย นะครับเพราะถ้าดูในเชิงของผลประกอบการเนี่ยไตรมาสสามน่าจะเป็น bottom ไปแล้วฮะอันนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยหนุนที่ดีฮะที่ช่วยผลักดัน ให้ SET Index เนี่ยอันเชื่อว่า น่าจะมีลุ้นกลับมายืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อย จุดได้ในช่วงปลายปีนะครับ นะครับแต่ถ้าถามว่าเอ๊ะแล้วคุณอั้นบอกว่าปีนี้เซ็ตมันก็ไม่ดีแต่ว่าตอนนี้ถ้าเรามองธีมลงทุนใหญ่ๆของตลาดหุ้นไทยมันมีอะไรสิ่งที่อั้นเห็นชัดขึ้นเลยนะคุณกีตาร์และอันเชื่อว่าอันเนี้ยจะทำให้นักลงทุนที่ลงทุนในหุ้นไทยเนี่ยยังมีกำลังใจที่จะลงทุนต่อไปครับก็คือเรื่องของเงินปันผล คือในปีหน้าเนี่ยอันเชื่อว่าสุดท้ายแล้วถ้าเทคทั่วโลกมันเกิดการจบรอบ ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ตลาดหุ้นทั่วโลกเปลี่ยนมาเล่น value play SET Index ก็จะกลับเข้ามาสู่เรดาร์ของนักลงทุนทั่วโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับ performance ในไตรมาสสามที่เห็นชัดนะคุณกีตาร์คือ cash flow from operation นะคุณกีตาร์ เชื่อไหมฮะว่าบริษัทไทยเราเนี่ยเก่งนะฮะอันว่าแม้ว่าเศรษฐกิจไทยจะไม่ดีเนี่ยแต่ corporate ไทยเนี่ยเก่ง cash flow from operation เก้าเดือนของบมจ.ทั้งตลาดเนี่ยทำ new high นะคุณกีตาร์ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด ล้านล้านบาท สำหรับเก้าเดือนแรกของปีนี้นะเห็นไหมครับว่ากราฟเนี่ยมันกระดกขึ้นตลอดเพราะฉะนั้น
ค่ะ
แม้ว่า bottom line มันจะดีบ้างไม่ดีบ้างใช่ไหมฮะอาจจะเกิดจากการตั้งสำรองพิเศษอะไรบ้างก็ตามแต่สิ่งที่เห็นชัดคือความสามารถในการบริหารเงินสดของบริษัทจดทะเบียนดีขึ้นฮะ นะครับส่วนเงินที่เขาเอาไปลงทุนถ้าดูทางกราฟขวาบนนะฮะจะเห็นได้ว่าเศรษฐกิจไม่ดีใช่ไหมฮะคนก็ corporate ก็ลงทุนน้อยลงฮะก็จะเห็นได้ว่า ซี เอฟ ไอ เนี่ย Cash flow from investing เนี่ย มันทรงๆถึงลดลง นะครับเพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือ บมจ.เนี่ย จะมี cash flow from financing ที่มันติดลบมากขึ้น ถามว่าติดลบจาก financing มันสื่อความว่าอะไรมันสื่อความว่าบริษัทไทย จ่ายคืนหนี้มากขึ้นรวมทั้งจ่ายเงินปันผลมากขึ้นครับคุณกีตาร์
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อันอยากให้นักลงทุนสบายใจได้เนี่ยแม้ว่าบรรยากาศโดยรวมมันอาจจะไม่เอื้อต่อไทยสักเท่าไหร่นักเพราะว่ามันยังเป็นหุ้นเทคที่ผลักดันตลาดอยู่แต่สิ่งที่อันเห็นชัดๆเลยหลังจากงบออกคืองบไตรมาสสาม bottom แล้ว ข้อที่สองก็คือกระแสเงินสดของบมจ.แข็งแกร่ง และก็กำลังจะตามมาด้วยการจ่ายเงินปันผลที่เพิ่มขึ้น นะครับเพราะว่าเงินสดเหลือเยอะช่วงไม่ต้องลงทุน แต่ละบริษัทก็สามารถที่จะจ่ายเงินปันผลได้มากขึ้น นะครับซึ่งภาพลักษณะนี้เนี่ยถ้าเราดูภาพของทั้งปีเนี่ยก็จะเห็นชัดฮะอันนี้ลองไปทำเป็น yearly ให้ทุกท่านดู ก็จะเห็นได้ว่าถ้าดูเป็นรายปีเนี่ย cash flow from operation ก็เพิ่มขึ้นนะครับเอ่อ cash flow from investing ก็ลดลงนะครับ cash flow for financing เนี่ยก็ติดลบนะครับดังนั้น สิ่งที่เห็นชัดอีกเรื่องหนึ่งคือ ดี อี ratio คุณกีตาร์นะฮะลองดู ดี อี ratio ของบมจ.ไทยเนี่ยลดลงต่อเนื่องครับ มันก็เกิดจากการจ่ายเงินปันผล แล้วก็การจ่ายคืนหนี้ต่อเนื่องเพราะอันนี้อันเชื่อว่าน่าจะทำให้อย่างน้อยเราสบายใจได้ฮะว่าถ้าเราอ่านข่าวทุกวันว่าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยแต่สิ่งที่เราไว้ใจได้เนี่ยคือบริษัทส่วนใหญ่มีฐานะการเงินที่แข็งแกร่งขึ้นและสุดท้ายเดี๋ยวคงจะตามมาด้วยการจ่ายเงินปันผลที่มากขึ้นนะครับซึ่งปีนี้ถ้าดูเซ็ตแบงค์ที่มัน
ค่ะ ค่ะ
perform ได้ดีเนี่ยเพราะเขามีการปรับปรับเพิ่มเงินปันผลใช่ไหมฮะเพื่อที่จะ boost อาร์ โอ อี เพิ่มขึ้นดังนั้นของไทยเราเนี่ย แม้ว่าเราจะไม่ได้มีธีมเรื่อง tech แต่อันว่าธีมเรื่องนี้มันจะชัดขึ้นเรื่อยๆยิ่งคุณมาดูรายละเอียดเชิงตัวเลขเนี่ยมันเห็นได้ชัดมากขึ้นนะคุณกีตาร์
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ